สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราเดินทางมาที่ ตำบลหนองบัวนะครับ แรดนะครับบ้านหัวแรดนะฮะ ก็พอดีได้คุยกับคุณพ่อ เจ้าของรถนะฮะ บอกว่ามีคนฝันเห็นนะฮะ มา แล้ว สองงวดนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ เมื่องวดที่แล้วนะฮะ ออก 03 นะฮะมางวดนี้นะครับที่ผ่านมา วันที่ 1 เมษายนก็ 10 นะครับ งวดต่อไปจะเป็นยังไงก็ลองพินิจพิเคราะห์พิจารณาดูกันแล้วกันนะครับเหลือแต่1 1นะครับแล้วก็1331นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณเอานะครับในการรับชมนะครับคันนี้นะครับ นะ คุณพ่อบอกว่าเจ้าของไม่ค่อยฝันเห็นเท่าไหร่หรอก แต่คน จะฝันเห็น เรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะครับ เขาเรียกว่า บางทีบางท่านเข้าใจในเรื่องของ บูชาแม่ย่านางนะครับ เคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรา เชื่อโดยส่วนบุคคลนะครับ ก็ อยากจะฝากให้ทุกท่านได้ พินิจพิเคราะห์ นะครับพิจารณา นะครับไตร่ตรองด้วย ความนึกคิดสติปัญญาของเราเองก็แล้วกันนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอย่างที่เรียนกับท่านผู้ชมและ ท่านผู้ฟังไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับว่า เรื่องความเชื่อก็ เราก็ไม่ลบหลู่ใครนะครับแล้วเราก็ ใช้ความ พินิจพิเคราะห์ด้วยตัวของเราเองก็ได้นะครับ นะอย่างที่เรียนไปแล้วเมื่อสักครู่ว่างวดที่แล้ว 03 นะครับ และงวด ที่ผ่านมาวันที่ 1 เมษายนนะครับก็ 10 นั่นเองนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับงวดต่อไปจะเป็นยังไงก็พิจารณาพิเคราะห์พิจารณาเอา <laughs> แม่บ้าน <laughs> ทางนู้นนั่งทำอะไรอยู่ครับ <laughs> ครับสวัสดีครับผมกำลังทำกับข้าว ทำกับข้าวอยู่นะครับ คือจะไปรับปริญญากันนะครับ ในค่ำคืนนี้
เดี๋ยวเจ้าคอยเจ้าแต่เจ้าถ่ายรูปรับปริญญาคักๆเนอะ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับฝากไว้ด้วยครับวิถีชุมชนบ้านเราครับ
เจ้าถ่ายก่อน